ลำบาก ลำบากแล้วไม่สำเร็จ แต่ไปดูวาสนาตัวเองก็อย่าไปตกใจนะ ก็ดูข้อเท็จจริงด้วย อย่างที่บอกไง มันมี 10% ที่รอดได้ที่ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ แต่ว่าพวกนี้ก็จะมีหลักปฏิบัติในการที่จะแก้ปัญหาได้ ก็คือหลักธรรมนั่นแหละ หลักธรรมก็คือหลักความจริงนั่นแหละ นี่อย่างมือเนี้ย วาสนาเหมือนจะดีนะ ก็คือวาสนาเกิดจากตรงตำแหน่งเนี้ยเนินเสา นะ แต่วันนี้สังเกตแล้วแป๊บนึงจะมีเส้นเนี้ยลากเข้ามาแล้วมันมีเกาะอยู่ตรงเนี้ย อะไรที่มาเกาะตรงโคนน่ะ ก็คือโคนมันไม่แข็งแรงละ เหมือนต้นไม้แล้วมีโพรงข้างล่าง หักโค่นได้ หักโค่นได้ มือนี้ที่เป็นข้อเสียคือตรงตำแหน่งหลักทรัพย์ก็เนี่ยไม่ดี บางแถวแล้วก็มีเส้น เสีย แต่ว่า
แล้วเกาะที่มาเกาะนี่มันจะตีความว่าไงครับ
เกาะคือสิ่งที่ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างอ่ะ ตรงนี้มันเป็นต้นไม้นะ
ครับ
โคนต้นมันไม่แข็งแรง พอโคนต้นไม่แข็งแรงก็เหมือนกับว่า
ไม่มีความแน่นอน
อาจจะหักโค่นเมื่อไหร่ก็ได้ หักโค่นเมื่อไหร่ก็ได้ ล้มเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้ามันขึ้นมา ไม่มีเกาะไม่มีอะไร อย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่ ถึงจะไม่มีรากนะ ก็ยังโอเคอยู่ เพราะมันขึ้นไปถึงเสา ความหมายคืออย่างนี้ ถ้าตีความคือตัวเนี้ย คือลงทุนทำอะไรเสี่ยงๆอ่ะ ไม่ดี คือลงทุนอ่ะ อย่าไปกู้หนี้ยืมสินเยอะมาก อย่าไปขยายโตแบบ คือฝันดีแล้วทำอะไรมากเกินไปเนี่ย เรียบร้อย โค่นได้ เนี่ย อีกมือหนึ่งเห็นไหม ลักษณะเกาะ ถึงจะมีรากนะ มือนี้มี ต้นเส้นมาดี ต้นเส้นออกมาดี แถวนิดนึงก็ ขึ้นมาถึง แต่ตรงนี้เกาะตรงนี้ เหมือนทำสำเร็จแต่เอาไปใช้หนี้เขาอะ หรือไปลงทุนมากไป หาเงินให้คนอื่นก็ใช้อ่ะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะเจ็บป่วย หาเงิน มาแต่ก็ไม่ได้ใช้ เอาไปใช้รักษาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่อย่างเงี้ย อ่ะ เอาเส้นวาสนาพอประมาณนี้ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ เส้นอาทิตย์ <coughs> วาสนาที่ดีเดี๋ยวสรุปให้ฟังนิดนึงคือเส้นคำว่าดีทุกเส้นจะมีความหมายเหมือนกันหมดก็คือเส้นสมบูรณ์ไม่แตกไม่เป็นกรอบสีสดใส เส้นวาสนาที่ดีที่สุดเกิดจากตรงตำแหน่งเนินอ่อนโยนขึ้นมาถึงเนินเสาหรือเส้น เนี่ยเราจะแบ่งเส้นตรงนี้ไปให้แล้วกันนะ เส้น ใจเส้นสมองเส้นชีวิต วาสนาที่ดีที่สุดก็คือประมาณนี้ ขึ้นมาถึงตรงนี้กำลังดีหรือเลยมานิดหนึ่งก็พอได้ แต่ถ้าวาสนา ทะลุเข้าไปถึงในนิ้วเนี่ยไม่ดี มากไป วาสนาที่ดีต้องอยู่ประกอบกับเนินที่ดีด้วยนะ เนินเขาที่สมบูรณ์ได้มาตรฐาน สีแจ่มใส นั่นแหละคือโครงสร้างของคำว่าวาสนาที่ดีแต่วาสนาลำบากก็คือมาผ่านที่รับลำบาก ทีนี้มาดูเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์นี่ก็คล้ายๆกับเส้นวาสนาแต่น้ำหนักจะไปทางเกียรติยศชื่อเสียง ก็คือ <coughs> อย่างเรื่อง วาสนาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากิน เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน แต่ถ้าเป็นเส้นอาทิตย์เนี่ยก็เกี่ยวคล้ายๆกันนั่นแหละแต่น้ำหนักจะออกไปทางเกียรติยศ ตำแหน่ง ความสำเร็จที่เป็นความภูมิใจ คือมันจะมีผลทางใจด้วยมีผลทางชื่อเสียงแล้วที่มากกว่านั้นก็คือว่าเนินอาทิตย์จะลืมคำว่าเนินอาทิตย์ของเราความหมายที่เนินอาทิตย์ คือมีอีกความหมายนึงคือเนินสำคัญ คำว่าสำคัญก็คือว่า เป็นคนสำคัญ สำคัญในตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญหรือคนอื่นเห็นเราเป็นคนสำคัญก็ได้ เป็นแสงสว่างเนินอาทิตย์ คือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น หรือสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็นเราสังเกตไหมคนที่มีเส้นอาทิตย์เด่นๆจะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนเป็นที่รู้จักของคนอื่น ใครมีเส้นอาทิตย์เด่นๆบ้าง เด่นไหม คุณขวัญน่าจะเด่นอยู่นะ
มีข้างเดียวค่ะ
ข้างไหน
แต่ก็ไม่ค่อยเด่นมากอะค่ะ
อ๋อ โอเค
คุณนายมองไม่ชัด
ของคนนี้ เด่นไหม ผมมองไม่เห็นหรอก ใครรู้สึกว่าตัวเองเส้นอาทิตย์เด่นไหม เด่นไหมเด่นนะ ถ้าเด่นก็คือจะมีได้ยศได้ตำแหน่งผมมองไม่เห็นหรอก เส้นอาทิตย์เนี่ยก็คือเส้นสำคัญเป็นคนสำคัญเป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังที่ผมตัดลายมือของคุณหญิงอะไรนะ
สี่มณี
สุวณีคุณเกษมอะเซเลไพโซนั่นแหละ อันนั้นเขามีเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นชีวิตเลย เหมือนตะเกียที่เรามือแรกที่เราลากเส้นตะเกียมีเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นวาสนาอย่างนี้นะ คือเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นวาสนาแสดงว่าอะไร ทำงานได้ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วยังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในสังคมถามว่าบางคนเนี่ยได้เป็นอธิบดีแต่ไม่มีคนรู้จักเลย บางคนได้เป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเลยแต่บางคนน่ะ เป็นตำแหน่งเท่ากันแต่มีคนรู้จักทั้งประเทศเลยมีคนรู้จักทั่วโลกเลยก็คือเส้นวาสนานะ เอ้ยโทษที <laughs> เส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ นะครับเป็นเนินอาทิตย์ดีเส้นอาทิตย์ดี เพราะว่าคนที่มีเส้นอาทิตย์เนี่ยอย่าลืมว่าหนึ่งคือเขาก็อยากดังด้วยเขาก็อยากเป็นคนสำคัญด้วย แล้วสิ่งที่เขาอยากเป็นสิ่งที่เขาอยากสำคัญอ่ะคนก็เห็นด้วย เขาเรียกว่าเข้าถูกทางคนที่มีเส้นอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนชอบแต่งตัวจะเป็นคนรู้จักกาลเทศะจะเป็นคนที่รู้จัก วางตัว รู้จักมุมกล้องอะไป <laughs> ยืนในตำแหน่งที่คนก็เห็นอะไรเงี้ยรู้จักโปรโมทตัวเอง หาวิธี แล้วก็จะสำเร็จทีนี้ไอ้ความสำเร็จความโด่งดังมันก็จะเป็นชื่อเสียงเงินทองด้วย อะไรก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าในทางก็พูดกันเล่นว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ สิ่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดคือตำแหน่งที่อันตรายที่สุดแหละตำแหน่งที่อันตรายที่สุดคือตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดเช่นกันในอาทิตย์นี้ก็จะมีตำแหน่งที่เสียเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกัน เพราะ ตรงตำแหน่งเนินอาทิตย์เนี่ยมีเส้นเสียหายเข้ามาตัดหรือเส้นตัดเส้นอาทิตย์เมื่อไหร่ก็เรื่องคู่ก็มีปัญหาชื่อเสียงก็มีปัญหา เส้นอาทิตย์มาจากไหนก็ได้เหมือนเส้นวาสนานั่นแหละมาจากไหนก็ได้ ถ้ามาจากเส้นชีวิต ลากขึ้นมา ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ชีวิตเป็นชีวิตที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ย ถ้ามาจากตรงตำแหน่งเนินจันทร์ ก็อาจจะเป็นคนชื่อเสียงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกไปทั่วประเทศก็ได้เพราะเป็นจันทร์คือบางทีคิดฝันอะไรมันก็อาจจะเป็นไปตามคิดตามฝันได้ ถ้ามาจากเนินราหูหรือเนินตรงเนี้ย เนินรวดเร็วเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่โชคดีถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลรวยเร็วมีชื่อเสียงเร็วก็ได้ บางคนสังเกตไหมถูกลอตเตอรี่แต่ไม่มีคนรู้จักเพราะเขาไม่อยากให้คนรู้จัก <laughs> บางคนถูกลอตเตอรี่เที่ยวไปโอ้โหแจ้งความแบบออกข่าวดังก็คือกลุ่มนี้กลุ่มที่ <laughs> อยากดังด้วยได้ตังค์ด้วยอะไรด้วย นะ คนที่มีเส้นอาทิตย์มาจากแถวๆนี้มักจะได้อะไรพิเศษพิเศษแบบ เกินเป้าหมาย
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีที่มาที่ไปได้เหมือนกับเส้นวาสนามาจากไหนก็ได้แต่มันไปไม่มันเข้าไปไม่ถึงเนิน
ใช่ใช่ ไปไม่ถึงก็คือ
แล้วเราจะตีความได้ไงเพราะว่า
ก็ได้รับอิทธิพลจากเส้นนั้นแต่ว่าได้ไม่เต็ม ก็เหมือนกับเส้นวาสนามาถึงตรงตำแหน่งเนี้ย แล้วหยุดอย่างเงี้ยก็คือความหมายคือว่าได้เหมือนกันช่วยเหมือนกันแต่ว่าช่วยไม่สุดนะ
แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งมาจากตรงไหนก็แล้วแต่แล้วมันจะไปมุ่งไปที่เนินอาทิตย์นะครับแต่ว่ามันตกลงที่ราบ
ก็คือไปไม่ถึงนะคืออยากเป็นคนดังหรือไม่อาจจะเคยเป็นคนดังแต่ก็ตกอับอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือบางทีพยายามแล้วมันไปไม่ถึงเนี่ย
หมายถึงว่าณขณะนั้นคือไม่ดีไม่สำเร็จใช่ไหม
ใช่คือมันไปไม่ถึงเนี่ย อาจจะเคยไปประกวดร้องเพลงแบบ10งานวัดแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นประกวด The Voice สักทีอะไรเงี้ย <laughs> พยายามอยู่เหมือนกันนะไปไม่ถึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนมาอย่างเงี้ย ไปประกวด The Voice ได้เลย นะอาจจะติด1 ใน 10แล้ว ถ้าเข้ารอบสุดท้ายก็ สำเร็จเลยอะไรเงี้ย อันนี้มันจะมีเรื่องวันเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทีนึง นะคือเส้นอาทิตย์มาดูเส้นอาทิตย์เป็นต้นแบบนิดนึง อย่างนี้ดีไหมคือเส้นอาทิตย์ที่ดีมันควรจะมาจากที่ไหนล่ะที่ผมบอกว่า เกิดบนเนินอาทิตย์ก็ได้บนเส้นอาทิตย์ก็ได้ไอ้บนเส้นแตกก็ได้ หรือมาจากตรงนี้จะดีกว่าหรือถ้ามาจากเส้นชีวิตยิ่งดีมาก ถ้ามาจากเส้นวาสนาสมมติเขามีเส้นวาสนาอยู่แล้วมาจากเส้นวาสนาก็ยิ่งดีกว่าอย่างเงี้ย เส้นที่ดีเส้นที่สมบูรณ์ก็หลักการเดียวกัน สีสดใสไม่เป็นเกาะไม่แตกไม่ขาดขึ้นมาถึงเนินอาทิตย์พอดี หรืออยู่บนเนินอาทิตย์ก็ได้แตกเป็นแฉกก็ได้แต่อย่าเข้านิ้ว หรืออย่ามาลงช่องเสียหาย ถ้าลงช่องเสียหายก็เสียหายอย่ามีเส้นตัดนะมีตัดก็จะมีอิทธิพล คือถ้ามีเส้นตัดแล้วคือได้นะคือได้แต่ก็เสีย ได้แล้วก็เสีย แต่จะเสียหมดเลยหรือเปล่าก็แล้วแต่เรื่อง ดูเส้นอื่นประกอบอีกที
แต่ในกรณีที่เส้นอาทิตย์มันเลยข้อเข้าไปนะฮะเราจะตีความว่าอย่างนี้ว่า
เลย
ดังดังดัง
ดังแล้วเด่นก็เป็นภัย
เดือดร้อนเพราะความฮือฮาเองใช่ไหมฮะ
<laughs> เดือดร้อน ใช่ ก็คือมากไปบางทีก็เป็นมีศัตรูเยอะหรือบางทีก็ถูกอิจฉาตาร้อน หรือบางทีก็ถูกกลั่นแกล้งหรือบางทีตัวเองนั่นแหละเบ้อเองอะไรประมาณนี้ อย่างมือเนี้ย แต่ก็ยังมีสองเส้นเส้นหนึ่ง แต่อย่างนี้ไม่ได้เสียเท่าไหร่หรอกเพราะมันไม่ได้ลงมาทางช่องเสียหาย ถ้ามาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้เสียเดี๋ยวมันมีเส้นเสียหายอยู่ คิดว่าวันนี้คงไม่ทันหรอกเส้นรองจริงๆเส้นรองกับเส้นหลักเนี่ยก็สำคัญเท่ากันนั่นแหละ